เคลียร์นะครับผมเคลียร์กระไดลิง เคลียร์ซาบ้า เป็นฟองอย่างดีเลยเคลียร์ใหญ่ อาบน้ำให้อึกนี่
แต่ว่า
ไม่ต้องใส่สบู่โอ้หมดโอ้ยเหลียบกัด ไม่ต้องใส่สบู่นะครับเคลียร์ไม้ เคลียร์ไม้ก็เป็นฟองนะสบู่ช้าง ยาวเลย ยาวเลยไม่ต้องรถเปิดแล้วแล้ว จะเรียนแปลงจะเรียน ของเขาดีจริงๆครับ โอ้โหเป็นฟองดีจังเลย แหม ยื้อซื้อยื้อซื้อ ถอยอึกมา มามาถอยมาถอยมา เออ ไม่ยางเก็บพอที่
โอ้น่าสน
เอา บ่ได้ใส่แฟบบ่ได้ใส่ไฟฟ้าเด้อจะเข้าใจผิดว่าเป็นฟองนี่ ว่าใส่ไฟฟ้าว่าแม่นเด้อ ฟองจากเคียใหม่เด้อ เคียสบ้านะครับผม เคียสบ้า